สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมากลับมาอยู่เกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นตัวละครโอเด้งในซีซั่นห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับก่อนจะไปดูคลิปผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแน่นอนว่าตัวละครโอเด้งนั้นผมเคยทำการรีวิวอ่าน skill ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนที่ตู้มันมาใหม่ๆเนาะเพราะงั้นคลิปนี้ขออนุญาตไปอ่าน trait แล้วก็ skill แล้วกันนะครับใครอยากรู้อยากรู้ว่ามันทำอะไรได้ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนเราไปเล่นเนี่ยผมมาพาทุกคนมาดูของที่ผมจะใช้ในคลิปนี้กันดีกว่าว่าผมใส่อะไรไปให้โอเด้งบ้างนะครับก็เนี่ยไหนๆก็เข้ามาเหรียญแล้วก็ดูเหรียญก่อนเลยกันนะผมเหรียญในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นเหรียญลูฟี่เดโรซ่านะครับสองเหรียญนี้นะที่เป็นเหรียญอีเวนต์เพิ่งผ่านที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนะครับเพราะว่าตัวโอเด้งผมมันเพิ่งเลเวลแปดสิบนะครับมันจำเป็นต้องใช้ damage เพิ่มนิดหนึ่งนะครับผมลองเอาไปเล่นดูแล้วนะครับเหรียญอื่นมันไม่ work เลยเหรียญนี้น่าจะโอสุดนะครับสำหรับผมนะอ่า damage มันก็ใช้ได้นะครับถ้าเกิดมีเหรียญนี้เข้ามาช่วยนะครับส่วน status นะครับผมผมจะเน้น เอช พี กับ Defense ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าตัวมันต้องเข้าไปคุกวงในนะครับตัวโอเด้งเนี่ยมันต้องใช้ชีวิตอยู่กับธงนะแน่นอนว่าถ้าธงกลางมันหยิบไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปเล่นตรงที่บ้านเขานะครับมันต้องเข้าไปคุกวงในมันต้องใช้เลือดกับ Defense พอสมควรนะครับอ่ะก็พยายามหาใส่มานะแต่ผมก็ไม่ได้ drop เรื่อง Attack นะครับเห็น Attack ผมตั้งต้นมา สองพัน เลยนะรวมกันเห็นไหมใช้ได้ใช้ได้นะครับ ส่วนเรื่องการดึงธงนะครับของโอเด้ง passive มันจะขึ้นอยู่กับไอการดึงธงใช่ไหมเวลามันได้จับธงปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเทพเจ้าทันทีนะครับเพราะงั้น อ่า ถ้าถ้าเกิดว่าเราใส่เหรียญดึงธงให้มันเยอะจนเกินไปอ่ะการที่มันจะได้เป็นเทพเจ้ามันก็จะได้เป็นแค่แป๊บเดียวเพราะมันดึงเสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีธงให้มันได้เล่นแล้วนะครับเพราะงั้นก็อันนี้คือส่วนความรู้สึกส่วนตัวผมนะจากที่ผมเล่นแบบว่าไม่มีดึงธงสิบสี่กับมีดึงธงสิบสี่ผมว่าดึงธงสิบสี่คือ work ที่สุดสำหรับโอเด้งแล้วนะครับแหมไม่ควรไปใส่แบบยี่สิบนะหรือถ้าท่านผู้ชมแบบขัดหูขัดตาก็ยี่สิบไปเลยก็ได้นะครับแต่ท่านผู้ชมจะได้เป็นเทพเจ้าแค่แป๊บเดียวนะครับผมแนะนำ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดีนะถ้ามีเหรียญไหนที่มันสามารถประคองได้ท่านผู้ชมก็หาเอานะครับแต่ส่วนตัวผมว่าเหรียญนี้ก็ work นะผมผมน่าจะเอาเหรียญนี้มาเล่นปะ เออเอาไว้เวลร้อยแล้วกันเวลร้อยเดี๋ยวค่อยมาลองเหรียญนี้ดีกว่าเอาคลิปนี้ขอเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า damage ผมไม่มีเนาะประมาณนี้นะครับ ส่วน sup นะครับผมแนะนำอยู่สองทีม sup นะถ้าจะเน้นสีนะครับอย่างผมเวลน้อยผมต้องเน้นสีเป็นหลักก่อนนะครับแอบผมก็จะใส่แค่ห้า tag มาแล้วก็จะ drop ตรง tag ไอ้ knockback ลงมาหน่อยนะครับให้มันเหลือแค่ห้าร้อยเลเวลนะอ่าประมาณนี้นะครับ ส่วน tag ที่เหลือก็ tag ปกตินะครับ sup ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับหรือถ้าท่านผู้ชม อ่าเวลเยอะแล้วประมาณแบบเก้าสิบ หนึ่งร้อยอะไรแบบนี้ผมแนะนำ sup ชุดนี้มากกว่านะครับชุดนี้มันจะได้ tag ครบนะเห็นไหมอ่ามันจะได้หก tag นะครับแล้วทุก tag มันได้ใช้หมดนะครับสำหรับโอเด้งนะครับผมก็ลองเอาไปจัดตามได้นะครับหรือถ้าผู้ชมมี sup ที่ดีกว่านี้แล้ว tag เยอะกว่านี้แล้วก็ใช้แบบนั้นก็ได้นะครับผมนะครับก็ของมันก็ประมาณนี้ผมของไม่ได้เยอะอะไรนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะได้บอกด้วยนะว่าตัวโอเด้งมันต้องเล่นแบบไหนนะครับไป มาครับผมจับคู่ติดเรียบร้อยนะครับตาแรกเราได้ด่าน Water Seven นะครับ เปิดมาก็เรียกว่าได้ด่านที่ไม่ค่อยได้ cast ลงช่องเลยนะครับรู้สึกจะมีแค่ตาเดียวมั้งที่ได้ cast ด่านนี้ก็คือด่านที่ไอตาที่ได้เล่นโคอาล่าไปเนาะอ่าถ้าใครได้ดูก็จะรู้นะครับนี่น่าจะเป็นตาที่สองช่องแล้วแล้วใช่ไหม อ่าเขาเรื่องของโอเด้งดีกว่าเนาะอ่าก็คือตัวโอเด้งนะครับผมเวลาอยู่ใน map เนี่ยมันต้องใช้ชีวิตอยู่กับธงอย่างเดียวเลยนะครับส่วนใหญ่เวลาเล่นใน rank สูงทุกคนน่าจะเคยพบเคยเจอกับการโดนห้าศูนย์นะครับเพราะว่าโอเด้งพวกนั้นคือเขาเล่นเป็นมากๆนะครับมันคือช่ำจัดอะเออแบบว่าจ่าย skill เป็นรู้ position ที่จะเข้าไปเก็บธงเก็บธงอะไรแบบนี้นะครับเออ อ่าเดี๋ยวนะผมดูกับทีมผมก่อนโอเคแล้วก็การอ่าต้นเกมนะครับการจ่าย skill ของโอเด้งเนี่ยพยายามจ่ายในทางที่เพื่อนจะมากับเรานะครับเพื่อนจะได้ตามมาซ้อนทันนะอย่างผมจ่ายเมื่อกี้ไหมเพื่อนก็จะเดินมานะครับได้รับ buff speed กันทุกคนนะ คุ้มบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็จ่ายธงแรกไปก่อนให้เรานะครับขวามือมีหนึ่งคนนะฟังเสียงก่อนแล้วหลบโอ้แล้วหลบไม่ทันนะครับ perfect dodge ได้ด้วยนะเขาน่าจะฆ่าผมก่อนนะไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะหาจังหวะเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ไม่ได้แล้วผมต้องผมต้องขึ้นนี่แหละ โอเครอด <laughs> โทษทีน้องๆโอเค แหมเราก็จ่าย skill หนึ่งไปเลยครับ ได้ถึงธงไวๆนะ อยู่ใน minimap ไม่มีใครมาผมนะครับตัวนี้ ลูฟี่ลูฟี่เหมือนจะอ่ะมาไหมอ่ะแล้วเหมือนจะไปซ้อนเพื่อนนะครับทีมนู้นยังไม่ตายก็เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวก็ดึงฟรีนะครับ อันนี้ค่อนข้างแย่นะครับถ้าเกิดเมื่อกี้ลูฟี่มาผมจะดีกว่านะเอ้าเฮ้ย บอกมาหามันก็มาจริงตายเนี่ยอ่าเรียบร้อย โอเคคือกรณีเมื่อกี้คือไอ้คนเมื่อกี้มันรู้มาก <laughs> มันรู้มากเกินนะครับมันรู้มากเพราะว่าถ้าเกิดมันอ่าเขาเรียกว่าถ้ามันเล่นไม่เป็นมันคงเดินมาตีผมแล้วนะครับแต่ไอ้คนนี้เขารู้มากจัดครับแบบว่าเขารู้ว่าผมถ้าผมดึงธงผมจะแข็งแกร่งไงแบบผมคือเทพเจ้าเนี่ยเขาก็เลยไม่มายุ่งให้ผมดึงให้เสร็จแล้วเขาแค่ฆ่านะครับไอ้นี่มันเหลี่ยมเตอะโอเค เอ้าวิ one shot ยัดเข้ one shot ตายเลย แต่ว่าสวยอยู่นะครับเดี๋ยวผมซับให้เด็กดีกว่าผมจะซับให้เด็กยังไงดี เพื่อนจะเล่นง่ายๆแล้วกัน อ่ะช่วยเพื่อน เดี๋ยวนะตรงนี้อ่าที่บ้านก็โดนดึงอยู่เว้ยเอาไงดี น่าจะเป็นซันจินะครับเดี๋ยวผมกลับไปช่วยดีไหมเนี่ย เพื่อนจะกันได้ป่าวะกลางโดนนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนะเพื่อนกำลังไป ก็ประมาณนี้ครับพยายามหาธงสิงแต่ว่าในกรณีนี้คือตรงนั้นอะ map ใน map อะคือคนคนเยอะนะครับตรงนั้นก็ไม่ควรเข้าไปนะครับเห็นไหมเวลเราน้อยด้วยนะครับเฮ้ยแดดไปตรงนี้ตายเนี่ย เฮกซัวเฮกซัวหัวขาดนะมาดิ โอเคตรงนี้ก็สกัดไปก่อน ปวดได้ก็ปวดนะครับอ่านี้ก็อ่ะนี้น่าจะได้ใช้ passive แล้วมั้ง อ่าได้ใช้แล้วงี้ได้ใช้แน่นอน แม้ทำอะไรไม่ได้ก็ดึงเลือดเหลือหนึ่งสบายสบายเอื้อไอ้แม่เลือดเหลือหนึ่งไม่ตายโอ้โหนี่คือการใช้ passive ที่คุ้มค่าแล้วทุกคนผมบอกแล้วถ้าใส่เหรียญยี่สิบมาดึงธงเสร็จก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเห็นไหม ผมไม่นำมาสิบสี่เปอร์เซ็นต์กำลังดีแล้วนี่ไม่ตายด้วยบูติดอีกโอ้โหบอกเลยโคตรวุ่นวายอ่ะ ไปละ ยายา โดนไหมเนี่ยเอ้ยผมผมหลอนว่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเคปุ่มหลอนปุ่มหลอน อ่าเอ้ยการจะตายผม หลบไม่ทัน นี่แหละครับประมาณนี้ครับผมสำหรับการเล่นโอเด้งนะครับเห็นไหมฮะเห็นสังเกตใน minimap ไหมสังเกตใน minimap ไหมคือฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นอะไม่ได้มาเล่นกับฝั่งเราเลยเห็นปะคือต้องพยายามกันผมจากฝั่งนู้นอย่างเดียวนะครับ เนี่ยแต่ว่าข้อเสียของการเล่นสายวิ่งก็อย่างเงี้ยครับตำแหน่งเสียสละนะก็จะได้แต้มค่อนข้างน้อยแต่ผมได้ เอ็ม วี พี ได้ไงก็ไม่รู้ what the fuck โอเคตาที่สองครับก็ยังคงอยู่กับด่าน Water Seven นะครับอ่าก็จะสรุปให้ สั้นๆนะครับเกี่ยวกับตัวโอเด้งนะครับผมก็คือว่าต้นเกมจ่าย ห้าหนึ่ง ในทางที่เพื่อนจะไปให้ได้มากที่สุดนะครับอ่าแบบว่าจ่ายไปสมมุติผมเกิดด่านนี้ก็จ่ายไปตรงบันไดทางขวามือเนาะเพราะว่าเพื่อนจะได้เดินเดินเร็วขึ้นนะครับไปซ้อนเราตรงกลางได้ไวนะครับดึงเสร็จเพราะว่าเราดึงเสร็จเราต้อง move ไปธงบ้านเขาเลยเนาะตรงกลางก็จะไม่มีคนอยู่นะครับในกรณีนั้นก็คือเพื่อนเราจะมาเติมไวนะครับพวกสายโล่มจะเดินช้าด้วยนะครับ แล้วก็ การเก็บธงเห็นไหมผมบอกแล้วดึงธง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม่งโคตรโคตรดีอ่ะคือมันดีมากอ่ะอย่าใส่เกินทุกคนถ้าใส่เกินเมื่อกี้ผมดึงเสร็จนี่ผมจบเลยผมก็ตายอยู่ดีนะครับ เพราะงั้นก็คุ้มค่าทุกคนมันได้ใช้อ่ะไอไอดึงธงเนี่ยมันเป็นเทพเจ้าแห่งการดึงธงกันนะครับโอเด้งได้จับธงเมื่อไหร่คือมันได้ใช้ทุกอย่างนะครับเพราะงั้นให้มันได้อยู่กับธงนานๆเถอะนะครับอ่าอย่างนี้เราก็จ่าย skill ไปฮะ ผมอาจจะอธิบายงงๆหน่อยนะครับเพราะผมอธิบายไม่ค่อยเก่งอะทุกคนเออผมขี้โม้เก่ง เกี่ยวเนี่ยโอเคแล้วก็ดึงธงไปก่อนตรงกลางนะครับตอนนี้มีเพื่อนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ อืมผมลองไปทางขวาบ้างดีกว่ามันไปได้ไหมตรงนี้ถ้าผมไปแล้วมันจะไปถึงไหนเนี่ย ผมไม่เคยไปผมยังลงหลง map อยู่นะครับ ฮะเดี๋ยวนะกูนั่งกลับบ้านตัวเองเนี่ยนะเพื่ออะไรเนี่ย ผมยังหลงหลง map อยู่นะคนว่าผมไม่เคยเล่นแบบนี้ผมเล่นแบบนี้แค่ตาสองตาเองนะครับอ่าเดี๋ยวนั่งอันนี้ไปดิมันจะไปผมมันจะส่งผมไปถึงตรงนู้นไหมเนี่ย ไม่ถึงว่ะตรงกลางเลยโดนเลยขอโทษเพื่อนเรามาแต่แบบนั่งเรืออยู่ไงนั่งเรือแบบชิลไง ตรงนี้น่าจะตายครับเนี่ย เอ้าแต่ว่ามันติดแอนิเมชันล้มอยู่นะ ไม่เป็นไรเอาอีกทีก็ได้ เอ้าเจ็บอยู่นั่นน่ะ โอเคผมจะได้ใช้ passive แหละล่อเข้ามาสักหน่อยดีกว่าใน minimap เหมือนมีคนเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดึง Perfect Dodge เฮ้ยจริงๆผมไม่คน Perfect Dodge ผมอยากลองพอดีว่าผมจะติดอันนี้เปล่าแช่เปล่า เฮ้ยคิดอยู่คิดอยู่เอออ่าเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงว่ายน้ำก่อนกูขอว่ายน้ำก่อนได้ไหมเพื่อนขอว่ายน้ำก่อนได้ไหมล่ะเฮ้ยมาอะไรกับกูได้ ปุ๊บ Perfect Dodge ไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่าย skill หนึ่งแป๊บไม่โดนเดี๋ยวผมขอดึงก่อนอ่า เออใช่โอเด้งมันแพ้ knockback นี่ว่ะโอ้ shit no no โอเด้งแพ้ knockback นะครับโอเด้งแพ้ knockback หนักมากนะครับโอเค บูติดแหละเก็บนี่ก่อน เออแล้วก็มายืนบูติดแล้วไงอ่ะก็ฆ่าแม่งไง one shot ไปเดี๋ยวน้องๆ ปัตติโท จะมาทำช่ำมันแพ้ knockback อะโอเด้งผมน่าจะดึงธงไปที่ผมไม่น่าไป perfect dodge ไอ้ตรงคูสันเลยไอ้คือผมพลาดเองเนี่ยครับ ก็ต้องคอยดูนะว่าบางตัว มันมี knockback มีอะไรหรือเปล่าก็ต้องคอยศึกษานะครับผม โอ้ perfect dodge ได้หมอนี่จะทำทางไว้ก่อนครับ ก็กันไว้ก่อนเอาเอี่ยอีกแล้ว knockback อีกแล้วคิดอีกแล้ว ห้าศูนย์ไหมครับเปอร์เซ็นต์ห้าศูนย์มันเยอะมากครับโอเด้งไปเจอ rank สูงน่ากลัวนะครับผมยิ่งคนเล่นเป็นๆนี่ผมบอกเลยว่าจบเฮ วิธีรับมือกับโอเด้งที่ดีที่สุดคือการเอาตัว knockback มาเคาน์เตอร์ช่วงต้นเกมนะครับไม่งั้นแย่นะผมบอกก่อน มีคนนั่งเรือไปที่บ้านว่ะแต่ว่ามีคนกันอยู่นะครับโอ้ทุกอย่างเพื่อน เป็นงานจัดๆโอ้แล้วแฟรงกี้ยิงตายห่าหมดอย่างนี้มาซ้อนแล้วเพื่อน เฮ้ยเจ้าลาไม่ได้ เฮ้ยหมอมันอยู่นี่ จ้าไม่โดน <laughs> อ๋อมันตายก่อนนี่หว่าเออไม่ใช่ไม่โดนมันตายก่อนมันตายก่อนเดี๋ยวนะผมออกมาก่อน เรายืนดู minimap ก่อนก็ได้นะครับตอนนี้เราเกมนำอยู่นะอีกสามสิบวิยังไงก็ทันครับแล้วคือด้วยความเป็นโอเด้งบูรูนะครับนี่เพื่อนเรา <laughs> บูติดเพื่อนเราจะตายเลือดก็เด้งขึ้นมาเพราะว่ามัน passive แล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรยืนดูอย่างเดียวก็ได้นะครับตอนนี้ ทุกอย่างมันง่ายไปหมดนะครับถ้าเราเปิด map ให้เพื่อนได้เล่นช่วงต้นเกมนะอ่า โอเด้งเป็นตัวต้นเกมนะครับมันแพ้ทางโรเจอร์ด้วยนะท่าสองมันเนี่ย ผมจะได้ฆ่ามันวะเนี่ย เอ้าได้ว่ะ เฮ้ยทำอะไรอะ ทำอะไรเพื่อนตูวะทำอะไรเพื่อนตูวะเฮ้ยดึงธงทันปะเนี่ย อ๋อมันไม่ทันแล้วแหละปุ่มผมหลอนปะ เพราะสาวผมเป็นอะไรวะเนี่ย หันหน้าไม่ค่อยไปเลยช่วงนี้เนี่ยแต่ก็ win นะครับรอบนี้ก็เป็นไงฮะจัดไป สี่หนึ่ง นะครับ โอเคครับผมไปทางกันเดี๋ยวเราไปดูตาสุดท้ายกันเลยนะครับ โอเคตาสุดท้ายครับก็ยังคงอยู่กับด่าน Water Seven เช่นเคยนะครับรอบนี้เราเจอโรเจอร์ด้วยนะครับเวลาเจอโรเจอร์เท่าเล่นโอเด้งนี่ผมแนะนำว่าอย่าไปกดท่าสองใส่นะหนีได้ก็หนีนะครับหนีไปอยู่กับธงดีกว่าเนาะเออ เพราะว่ากดท่าสองใส่ท่าสองของโอเด้งมันมี stun นะครับทำให้ไอโรเจอร์มันติด defense buff defense ของตัวเองขึ้นมาเนาะเจ็ดสิบเปอร์แล้วมันจะวุ่นวายนะครับมันก็พยายามช่วยเพื่อนเอานะครับ <coughs> ช่วยเพื่อนในทีนี้คือห้ามกดท่าสองใส่โรเจอร์เด็ดขาดนะครับถ้ากดนี่คือเหมือนฆ่าเพื่อนนะทุกคนรู้ป่ะ <laughs> คือมัน buff defense ขึ้นมาไง วันนี้เราโอ้เล่นลำบากอยู่ในเนี่ยมีโรเจอร์นะครับก็เหมือนเดิมครับผมมีใครยังไม่เข้าใจไหมผมอธิบายงงตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะเออ เลือดผมเยอะมากเลยนะหมื่นเก้าเวลแปดสิบเองนะเนี่ย อ่าต้นเกมมาก็จ่ายท่าหนึ่งนะครับเหมือนเดิมจ่ายท่าหนึ่งให้เพื่อนได้เดินนะครับแล้วก็ไปไล่เปิด map นะเก็บธงก็ว่ากันไปนะพยายามดึงดูดความสนใจของหนูให้ได้สักสองคนขึ้นไปนะทุกคนอย่างกรณีเมื่อกี้ปะเขามาออผมอยู่อย่างเดียวไหมครับ เจอโอเด้งในแรงผมบอกเลยนะถ้าไม่เอาตัวมารับต้นเกมนี่แย่นะครับมันสวนยากอะจริงๆเพราะตัวมันตายยากมากครับบูทลุงมันเป็นหัวใจอะเลือดบูทติดทีก็เลือดเด้งกระจายครับ เขาหน้ามีเดี๋ยวนะ โอ้แล้วหลบไม่ทันว่ะเอ้ยเชียโดนเหมือนแอนิเมะเลยเว้ยโดนเหมือนแอนิเมะเลยเว้ยที่ผมกันไม่ได้ละ โอเคผมขึ้นมาตรงนี้ก่อนดีกว่าผมกันไม่ได้แล้วผมก็ไปเลยนะครับนี่ตรงนี้ว่างอยู่นะครับว่างอยู่ก็มาดึงเอาเลือดคืนนะครับประมาณนี้ อ่ะได้ buff แล้วเพื่อนตายได้ buff attack นะครับ เลือดเลยหนึ่งของโอเด้งไม่เหมือนกับตัวอื่นนะเออใครยังไม่รู้ ไปดูได้นะครับคลิปที่ผมเคยรีวิวไปนะเลือดเหลือหนึ่งของโอเด้งคือต้องดึงธงอยู่นะครับถึงจะเลือดเหลือหนึ่งได้นะ โอ้ perfect dodge ได้ด้วยไอ้นี่ทำช่ำทำช่ำว่าทำช่ำทำช่ำ อุ้ยผมฟันแรงอยู่นี่เรียบร้อยทำช่ำเหรอนายอยู่ผมฟันแรงมากอ่ะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามที่ฟันอย่างแรง เฮ้ยมันมีเคาน์เตอร์ผมกลัวเคาน์เตอร์มันว่ะตอนนี้ผมเลยไม่ค่อยกล้าตีมากเพื่อนมันมาแล้ว อ่าเรียบร้อยโอ้กูดีมาตอนนี้ยังโดนอีกวะเนี่ย โอเคมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับตอนนี้คือเกมตามนะตอนนี้คือเกมเราตามอยู่เลยนะครับ ผมต้องแก้เกมนิดนึงนะครับอย่าไปออนะครับเล่นสายวิ่งเกมตามอย่าไปออกับเพื่อนนะ อ่าไปเปิด map ให้เขาได้เล่นนะครับฝั่งนู้นพอเห็นเราไปเปิด map เขาก็ต้องตามมาลุมเรานะมาลุมจิกเรานะนี่ก็ลำบากเขาแหละ ธงก็จะมีเพื่อนก็จะมีที่ได้เล่นนะครับอ่า เดี๋ยวดึงตรงนี้ก่อน เออเขายืนนอกธงนี่หว่า ได้ได้อยู่ โอเค ดึงก่อนตึงนะครับตอนนี้ตึงอยู่ขอสมาธิแป๊บนึงนะผู้ชม อ่าผมมาเปิดแบบตรงนี้ก่อนได้ไหมสองใน map ใน map คือสองคนกำลังมาหาผมนะครับตอนนี้ก็ลำบากหน่อยละ อ้าวกูตายแล้วอะไรวะ โอเคแต่ว่าธงกลางได้นะครับธงธงที่บ้านก็กันได้อยู่นะครับแหมเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนลูฟี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้สงสารเพื่อนสงสารเพื่อน <laughs> ประมาณนี้ครับผมแหมโอเด้งมันเล่นไม่ยากนะครับมันเป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างปั่นประสาทน่าดูเลยนะอุ้ยเลือดแม่งเด้งโรเจอร์ โหแล้วผมไปรับกลางเพื่อนไม่ทันว่ะสวยแล้ว โอเค นี่ไงหน้าแหกไปสวยโย ที่บ้านฝั่งนู้นก็ผมผมดึงธงไว้มันยังไม่เคลียร์เลยนี่หว่ามันโกแดดไปแล้วนะครับ โอเค เราปัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดินมาตรงนี้ต่อนะ ไอเนี้ยก็ต้องตามผมนะครับ ถีบมาสิบเก้าวิเพื่อนน่าจะฆ่าได้นะครับแหมเขาจ่าย skill มานะ โอเคดึงทันนะครับ สวยอยู่สวยอยู่ บูติดผมอยากลอมลอมล้มกระทงวะ ผมอยากล้มอยู่กระทงมากเลยตอนนี้แต่ว่าน่าจะ win แล้วนะครับเห็นไหมเราไปเปิด map นะด้วยเรื่องเรื่องว่าว่าด้วยเรื่องการไปเปิด map ของเรานะ เพื่อนก็เติมเกตธงเป็นด้วยนะครับเรียบร้อย <laughs> ก็ตามนี้ผมการให้โอเด้งตัวโอเด้งมันเป็นตัวต้นเกมนะครับถ้าเราต้นเกมแย่เราก็สามารถแก้เกมได้นะไม่ใช่ว่า late มันเล่นไม่ได้เลยนะครับโอเด้งนั่นแหละครับผมก็คือการแนะนำแนวทางการเล่นตัวละครโอเด้งนะครับในคลิปนี้ผมจะสรุปให้สั้นอีกรอบนึงสำหรับคนที่ยังงงอยู่นะครับเกี่ยวกับตัวโอเด้งนะโอเด้งเป็นตัวต้นเกมนะครับพยายามทำต้นเกมให้ได้ดีๆเลยนะครับไม่งั้นช่วงกลางเกมถึง late game เนี่ยเราจะแก้เกมได้ยากนะครับนาทีแรกเนี่ยพยายามสี่ธงให้ได้ถ้าสี่ธงได้เนี่ยเพื่อนมาซ้อนทันปุ๊บเนี่ยโอกาสห้าธงเราสูงแล้วหรือไม่ก็ win rate เราเนี่ยถ้าเกิดเราทำสี่ธงช่วงนาทีแรกได้ win rate เราไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนอกจากเพื่อนจะพลาดหรือเราหรือหรือเราไปโยนอะไรแบบนี้นะครับนะอ่าแล้วก็เรื่องเหรียญนะครับอย่างที่เห็นในตาแรกผมเล่นนะทุกคนเห็นไหมเหรียญสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ผมคือได้ใช้นะครับไม่ว่าเลือดหลอดหลอดธงมันจะเยอะมากน้อยแค่ไหนสิบสี่ประธงไอ้สิบสี่ประธงทุยไอเหรียญสิบสี่เปอร์เซ็นต์ผมเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะครับผมโดนตีจนเลือดเลือดผมเหลือหนึ่งเขา knockback ผมออกมาผมก็ยังไม่ตายเพราะผมยังจับธงอยู่นะครับแล้วบูตติดอีกนะทุกคนโอ้โหมันวุ่นวายนะครับวิธีเคาน์เตอร์โอเด้งก็คือหาตัว knockback ไปในช่วงต้นเกมแล้วก็ทำ knockback ใส่มันหรือรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะได้จับธงนะครับประมาณนี้ นั่นแหละครับก็คงไม่มีอะไรมากครับผมก็ไม่ใช่ main โอเด้งนะครับว่าช่วงนี้ชอบชอบเล่นอยู่นะโอเด้งชอบเล่นอยู่ตรงนี้ก็พอเลยก็เลยแบบพอจะมีแบบแนวทางมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้บ้างนะครับผมนั่นแหละครับคลิปนี้คงจะมีมาให้ด้วยกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมาลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ